สวัสดีครับ พบกันกับช่อง Magic Thai นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นตอนที่ 2 กันแล้วนะครับ เกี่ยวกับ9เรื่องน่ารู้ของมิเนอร์ว่า มักกอนนากัลถ้าหากว่ายังไม่ได้ฟังตอนที่ 1 แนะนำให้ฟังตอนที่ 1 ก่อนนะครับ โดยสามารถกดฟังตอนที่ 1 ได้ที่ลิงก์ใต้ description หรือที่ playlist หน้าช่องก็ได้เช่นเดียวกัน ทีนี้เรามาดูกันว่าตอนที่ 2 จะมีเรื่องน่ารู้อะไรบ้างเกี่ยวกับมิเนอร์ว่า มักกอนนากัลไปดูกันได้เลยครับ งานแรกของมิเนอร์ว่า มักกอนนากัลคือทำงานในกระทรวงเวทมนต์ เมื่อมิเนอร์ว่ามีอายุครบ 18 ปี มิเนอร์ว่าได้รับเสนอให้ทำงานในตำแหน่งกองบังคับควบคุมกฎหมายเวทมนต์ที่กระทรวงเวทมนต์อังกฤษ ถือว่าเป็นงานแรกสำหรับเธอ ช่วงแรกที่ไปทำงาน เธอรู้สึกไม่สนุกกับที่ทำงานใหม่ของเธอ เพราะช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่มิเนอร์ว่ากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่โศกเศร้าจากความรัก อีกทั้งเพื่อนร่วมงานบางคนของเธอยังมีทัศนคติที่ลำเอียงและอคติต่อมักเกิลซึ่งทำให้ความรู้สึกของเธอแย่ลงไปอีก เพราะพ่อและคนที่เธอรักต่างก็เป็นมักเกิล มิเนอร์ว่า มักกอนนากัลได้ทำงานที่กระทรวงเวทมนต์ถึง 2 ปี ในระหว่างนั้นเธอก็ได้ถูกเสนอชื่อให้เลื่อนตำแหน่งไปในระดับที่สูงขึ้น แต่เธอกลับปฏิเสธ เพราะเธอรู้ตัวว่าตัวเองไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตในลักษณะนี้ ในขณะเดียวกันที่ฮอกวอตส์ก็กำลังเปิดรับสมัครอาจารย์ จนในที่สุดหลังจากทำงานที่กระทรวงเวทมนต์มาเป็นเวลากว่า 2 ปี มิเนอร์ว่า มักกอนนากัลก็ได้ยื่นจดหมายลาออกต่อกระทรวงเวทมนต์ หลังจากนั้นไม่นานเธอก็ได้ส่งนกฮูกไปยังฮอกวอตส์เพื่อสอบถามถึงการสมัครงานว่าพอจะพิจารณารับเธอเข้าสอนตามที่ประกาศหรือไม่ ภายในไม่กี่ชั่วโมง เธอก็ได้รับตอบกลับมา เสนอให้เธอทำงานภายใต้ภาควิชาแปลงร่าง ภายใต้หัวหน้าหมวดแปลงร่างอย่างอัลบัส ดัมเบิลดอร์ ดัมเบิลดอร์ถือว่าเป็นพ่อมดที่เธอเคารพที่สุด และยังถืออีกว่าเป็นมิตรภาพที่ดีที่สุดของเธอ ตำแหน่งศาสตราจารย์สอนวิชาแปลงร่างที่ฮอกวอตส์ถือว่าเป็นงานที่ 2สำหรับเธอ และในเวลาต่อมามิเนอร์ว่า มักกอนนากัลก็ได้เป็นอาจารย์ประจำบ้านกริฟฟินดอร์ เป็นรองศาสตราจารย์ใหญ่ฮอกวอตส์ และตั้งแต่ปีค.ศ. 1998 จนถึงปัจจุบันมิเนอร์ว่า มักกอนนากัลก็ได้เป็นศาสตราจารย์ใหญ่แห่งฮอกวอตส์ครับ จากเพื่อนร่วมงานสู่คู่ชีวิต ในช่วงที่มิเนอร์ว่าทำงานอยู่ที่กระทรวงเวทมนต์ มิเนอร์ว่าได้ทำงานร่วมกันกับเอลฟินสโตนเออร์ควอตซึ่งเป็นหัวหน้างานของเธอในขณะนั้น เอลฟินสโตนเออร์ควอตมีความรู้สึกดีๆกับมิเนอร์ว่ามาโดยตลอด ตั้งแต่มิเนอร์ว่าทำงานที่กระทรวงเวทมนต์ตลอดจนเธอมาทำงานที่ฮอกวอตส์ เอลฟินสโตนมักจะมาหามิเนอร์ว่าเป็นบางครั้งบางคราว บางครั้งก็ไปหาเธอที่ฮอกวอตส์และบางครั้งก็ไปหาเธอที่สกอตแลนด์ มีช่วงหนึ่งที่สร้างความลำบากใจให้กับมิเนอร์ว่าไม่น้อย คือเอลฟินสโตนได้ขอเธอแต่งงานในร้านน้ำชาของมาดามฟุดดี้ฟุต แต่ด้วยความที่เธอยังรักดูกัลแม็กเกรเกอร์ทำให้มิเนอร์ว่าจึงปฏิเสธเขาไปในครั้งนั้น แต่อย่างไรก็ตามครับ เอลฟินสโตนก็ได้ขอเธอแต่งงานทุกครั้งเมื่อมีโอกาส แต่มิเนอร์ว่าก็ยังคงปฏิเสธเขาต่อไป จนกระทั่งดูกัลแม็กเกรเกอร์เสียชีวิตทำให้มิเนอร์ว่าปล่อยวางความรักของเธอที่มีต่อดูกัลได้ ในขณะเดียวกันที่เอลฟิสโตนก็ได้แก่ลงทุกที และในครั้งนี้เขาก็ได้มาหามิเนอร์ว่าที่ฮอกวอตส์ตามเคย ทั้งสองก็ได้เดินเล่นบริเวณฮอกวอตส์และเขาก็ได้ขอเธอแต่งงานอีกครั้ง และในครั้งนี้มิเนอร์ว่าตอบตกลงทำให้ทั้งสองได้แต่งงานและใช้ชีวิตคู่ในเวลาต่อมา ภายหลังงานแต่งทั้งคู่ซื้อกระท่อมเล็กๆในฮอกมีดและมีการกล่าวอีกว่ามิเนอร์ว่าประกาศว่าเธอจะยังใช้นามสกุลเดิมของเธอหลังจากแต่งงานแล้ว เธอปฏิเสธที่จะใช้นามสกุลเลือดบริสุทธิ์ของสามีเธอ ชีวิตคู่ของมิเนอร์ว่านั้นแสนสั้น เธอได้ใช้ชีวิตคู่กับสามีเพียงแค่ 3 ปี สามีของเธอก็ได้เสียชีวิตลงทำให้มิเนอร์ว่าใช้ชีวิตหลังจากนี้เพียงตัวคนเดียว เพราะว่าเธอไม่มีลูก มิเนอร์ว่าจึงได้ย้ายออกจากกระท่อมในฮอกมีดและไปอยู่ที่ฮอกวอตส์เรื่อยมา บทบาทของมิเนอร์ว่า มักกอนนากัลในช่วงสงครามโลกเวทมนต์ครั้งที่ 1 ในช่วงที่โวลเดอมอร์เรืองอำนาจ มิเนอร์ว่าสูญเสียบุคคลที่เธอรักไม่ต่างกับผู้วิเศษคนอื่นๆ เธอสูญเสียโรเบิร์ตจูเนียร์ซึ่งเป็นน้องชายของเธอ เธอสูญเสียลิลลี่และเจมส์พอตเตอร์ เป็นลูกศิษย์คนโปรดของเธอ รวมถึงยังสูญเสียดูกัลแม็กเกรเกอร์ มักเกิลหนุ่มผู้เป็นรักแรกของเธอ จากการสุ่มโจมตีภายใต้การต่อต้านมักเกิลของเหล่าผู้เสพความตาย ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 มิเนอร์ว่าไม่ได้ถูกชักชวนให้เข้าร่วมเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มภาคีนกฟินิกซ์ อีกทั้งในขณะนั้นกลุ่มภาคียังถูกกระทรวงเวทมนต์มองว่าเป็นกลุ่มทรยศ เนื่องจากรัฐมนตรีเกรงกลัวความสามารถด้านเวทมนต์ของดัมเบิลดอร์ ซึ่งบทบาทของมิเนอร์ว่าในช่วงสงครามโลกเวทมนต์ครั้งที่ 1 ก็คือ มิเนอร์ว่าได้ทำหน้าที่เป็นสายลับให้กับกระทรวงเวทมนต์ มิเนอร์ว่าได้ใช้ความสามารถเด่นด้านการแปลงร่างของเธอในการเป็นแอนิเมจัสในร่างแมว เพื่อส่งข้อมูลการเคลื่อนไหวต่างๆ เกี่ยวกับผู้เสพความตายให้กับมือปราบมารของกระทรวงเวทมนต์ และสุดท้ายครับ มิเนอร์ว่า มักกอนนากัลเข้าร่วมเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มภาคีนกฟินิกซ์ในช่วงสงครามโลกเวทมนต์ครั้งที่ 2 ในช่วงสงครามโลกเวทมนต์ครั้งที่ 2 มิเนอร์ว่าไม่ได้ทำหน้าที่เป็นสายลับให้กับกระทรวงเวทมนต์อีกต่อไป เนื่องจากเธอเห็นว่ามีการทุจริตและติดสินบนการภายในกระทรวงเวทมนต์ และภายหลังจากที่ดัมเบิลดอร์เสียชีวิตลงทำให้มิเนอร์ว่าได้เข้าร่วมเป็นหนึ่งในสมาชิกของภาคีนกฟินิกซ์อย่างเต็มตัว ในช่วงที่กลุ่มผู้เสพความตายเข้ามาแทรกแซงฮอกวอตส์ มิเนอร์ว่าได้ยืนหยัดอยู่ภายในโรงเรียนเพื่อปกป้องเด็กนักเรียนของเธอ และในขณะที่สงครามกำลังก่อตัวขึ้น มิเนอร์ว่าให้สิทธินักเรียนที่มีอายุมาก เลือกได้ว่าต้องการอยู่หรือว่าต้องการออกจากฮอกวอตส์ เธอเคารพในความกล้าหาญและสิทธิของนักเรียนทุกคน และเธอยังสั่งอีกว่านักเรียนที่อายุยังน้อยให้ออกจากฮอกวอตส์ทันที โดยเธอให้ความสำคัญกับความปลอดภัยมากกว่าความกล้าหาญ และยังสั่งห้ามอีกว่าไม่ให้นักเรียนที่ขาดคุณสมบัติเข้าร่วมการต่อสู้ในสงคราม แม้ว่านักเรียนเหล่านั้นต้องการก็ตาม และต่อให้ในช่วงเวลาดังกล่าว มีกลุ่มผู้เสพความตายเข้ามาแทรกแซงฮอกวอตส์อย่างเต็มตัวแล้ว แต่ความจงรักภักดีของเธอที่มีต่อดัมเบิลดอร์นั้นยากที่จะล้มล้างได้ วอลเดอมอร์ไม่สามารถกำจัดมิเนอร์ว่าออกไปได้ เพราะวอลเดอมอร์เชื่อว่ามิเนอร์ว่ามีค่าเกินกว่าจะยอมสูญเสียไป แต่อย่างไรก็ตาม การกระทำของมิเนอร์ว่าในช่วงสงครามโลกเวทมนต์ครั้งที่ 2 ก็พิสูจน์ว่า วอลเดอมอร์คิดผิด ความจงรักภักดีของมิเนอร์ว่าที่มีต่อกลุ่มภาคีนั้นไม่เคยสั่นคลอน มิเนอร์ว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มสุดท้ายที่ยังยืนหยัดต่อสู้กับกลุ่มผู้เสพความตาย จนได้รับชัยชนะในท้ายที่สุด ภายหลังสงครามจบลง มิเนอร์ว่าได้รับรางวัลทรงคุณค่า นั่นก็คือเหรียญตราแห่งเมอร์ลินชั้นหนึ่งจากคิงส์ลีย์ชัคเคิลโบนรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์คนใหม่ นอกจากนี้ชื่อของมิเนอร์ว่ายังถูกนำไปจัดทำเป็นการ์ดกบช็อกโกแลตอีกด้วย ซึ่งเป็นการได้รับเกียรติที่เธอยอมรับว่าไม่เคยคาดฝันมาก่อน และนี่ก็คือ9เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับมิเนอร์ว่า มักกอนนากัลแม่มดผู้มีจิตวิญญาณความเป็นครูที่แท้จริง ถ้าหากใครที่คิดว่ามีเรื่องน่ารู้มากกว่าที่ได้กล่าวไปในตอนที่ 1 และก็ตอนที่ 2 สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความเห็นกันได้นะครับ และถ้าหากใครที่ชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับโลกเวทมนต์ คอนเทนต์เกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์และ Fantastic Beasts ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง Magic Thai ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ